มาต่อกันเลยนะครับกับตัวอย่างโจทย์นะครับ เรื่องอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับนักเรียน ถ้าสาร P ทำปฏิกิริยากับสาร Q เกิดผลิตภัณฑ์เป็นสาร W นะครับ จากการทดลองพบว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเป็น1ส่วน2เท่าของอัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณของสาร P นะครับ และเป็น1ส่วน4เท่าของอัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณของสาร Q นะครับ และเป็น1ส่วน3เท่าของอัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณของสาร W ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ จงเขียนสมการเคมีของปฏิกิริยาเคมีของปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะครับ นะครับ แน่นอนตอนนี้เรามีสาร P บวก Q นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เราได้คือ W แน่นอน เรารู้มีสาร 3 ชนิดนะครับ แต่นะครับสมการเคมีที่ถูกต้องต้องมีการ ดุลสมการใช่ไหมครับ ต้องมีการดุลสมการ จากเงื่อนไขที่โจทย์บอกมา เขาบอกว่า R หรือว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยนะครับ มันเป็นเศษ1ส่วน2เท่านะครับ ของอัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณของสาร P นะครับ นะครับ ครูจะเขียนแทนด้วย1ส่วน2 P เนาะนะครับ หรือเท่ากับเศษ1ส่วน4เท่านะครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณของสาร Q นะครับ จริงๆมันจะเป็นเดลต้า P แล้วก็ส่วนเดลต้า T นั่นแหละอันนี้ก็จะเป็นเดลต้า Q ส่วนเดลต้า T นะครับ แต่ตอนนี้เขียนย่อในละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ ว่ามันเป็นอัตราการ เปลี่ยนแปลงปริมาณเนาะนะครับครูจะเขียนแทนด้วย P หรือ Q เฉยๆนะครับ แล้วก็ เป็น1ส่วน4เท่านะครับไม่ใช่เป็น1ส่วน4นะครับ เป็น1ส่วน3เท่านะครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณของ W หรือเขียนย่อๆเป็น1ส่วน3 W ก็ได้นะครับ นี่เขาจะบอกความสัมพันธ์แบบนี้มานะครับ นี่คือความสัมพันธ์ที่โจทย์ระบุมานะครับ ทำให้เราเขียนย้อนกลับไปเป็นสมการเคมีได้นะครับ จำได้ไหมตอนแรกเรามีสมการเคมีนะครับ แล้ว พอเราจะมาเขียนเป็นความสัมพันธ์ค่า R เนี่ยนะครับ สารที่อยู่หน้าก็คือตัวเลขสัมประสิทธิ์เนี่ยนะครับ จะแสดงจำนวนโมลถูกไหมครับ ก่อนที่มันจะมาเป็นความสัมพันธ์ R ข้างล่างเนี่ย แสดงว่าเลขข้างหน้ามันเคยเป็นเลข 2 มาก่อน เคยเป็นเลข 4 มาก่อน และเคยเป็นเลข 3 มาก่อนเพราะฉะนั้นสมการเคมีนะครับ ที่ถูกต้องจริงๆนะครับ ก็คือต้องมีการดุลด้วยหรือมีการเติมเลขสัมประสิทธิ์ด้วยจะเป็น 2P นะครับ บวก 4Q นะครับ แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็คือเป็น 3 W นั่นเองเนี่ยครับนี่คือตอบแล้วนะครับ สมการเคมี ก็ลักษณะนี้ก็มีในข้อสอบนะครับนักเรียนลองดูดีๆนะครับ ข้อ3สาร A สลายตัวเป็นสาร B ดังสมการเคมีนะครับ 3A ได้เป็น 5B นะครับ เมื่อเริ่มต้นปฏิกิริยามีสาร A อยู่ 3 โมลาร์นะครับ เมื่อเวลาผ่านไป 30 นาที มีอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเฉลี่ยเท่ากับ 0.015 โมลาร์ต่อนาทีนะครับ อันนี้เขาบอกค่า R มาเรียบร้อยนะครับ แสดงว่าเขาไม่ได้ให้ถามค่า R เขาบอก R เฉลี่ยมาเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียน เขาถามที่โจทย์ถามคือสาร A และสาร B จะมีความเข้มข้นเท่าใดนะครับ หลังจากที่มันผ่านมา 30 นาทีเนี่ยนะครับ สาร A กับสาร B จะมีความเข้มข้นเท่าใดนะครับ โดยบอกโจทย์บอกอัตราเฉลี่ยมานะครับจำได้ไหมสูตรนะครับ จากสมการนี้นะครับนี่นักเรียนลองดูความสัมพันธ์นี้นะ ไม่มีเลขสัมประสิทธิ์โมลบอกอยู่ชัดเจนนะครับ R หรืออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีมีค่าเท่ากับลบใช่ไหมครับเดลต้าลบเศษ1ส่วน3เดลต้าความเข้มข้นของ A ส่วนด้วยเดลต้า T ใช่ไหม แล้วก็มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน5เดลต้า B ส่วนด้วยเดลต้า T ใช่ไหมครับนี่ถ้าเราเขียนความสัมพันธ์จะได้แบบนี้ แต่โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ถาม R เพราะมันบอก R มาแล้ว แต่ให้ถามหาความเข้มข้นของ A และ B นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะหาทีละตัวก่อนครับ เราจะหา A เราก็ดูแค่นี้ก่อนนะครับ เราจะหา A เราก็ดูแค่นี้ก่อน โดยลบ B ออกก่อนนะครับ อย่าเพิ่งคิด B เนาะนะครับเราก็จะได้แค่นี้นะครับโอเคไหมนะครับนะครับ เราก็จะหาความเข้มข้นของ A ก่อนจากสูตรนี้เลยนั่นแหละครับ แทนค่า R ไปเลย R คือ 0.015 นะครับ มีค่าเท่ากับลบเศษ1ส่วน3นะครับเดลต้า A ก็คือ A แทนด้วย A 2ลบ A 1นะครับ หารด้วยนะครับเดลต้า T ก็คือ T 2ลบ T 1ถูกไหมครับแล้วก็แทนค่าเลย 0.015 ค่าเท่ากับลบเศษ1ส่วน3นะครับ มีค่าเท่ากับลบเศษ1ส่วน3นะครับ A 2คืออะไร เมื่อเวลาผ่านไป 30 นาที A 2นี่แหละคือตัวที่เขาต้องการหานะครับ คือว่ามันเหลือมี A 2มีความเข้มข้นเท่าใดก็คือเขาหานะครับ A 1ก็คือ A เริ่มต้นจะเป็น 3 นะครับ ส่วนด้วย T 2ลบ T 1ก็คือผ่านมา 30 ก็คือ 30ลบ0นั่นแหละนะครับนักเรียนมีค่าเท่ากับ 0.015 นะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบ a 2บวก 3 ใช่ไหมครับ เอาลบ 1 คูณเข้าไปนะครับ ส่วนด้วยนะครับ 90ครับ ส่วนด้วย 90 นะครับ ถูกไหม ทีนี้นักเรียนก็เอายังไงต่อครับ ขั้นตอนนี้ก็เอา 90 ย้ายไปคูณฝั่งโน้นใช่ไหมจะทำให้ 0.15 คูณ 90 ได้เท่าไหร่นะครับ นักเรียนก็เอาทดไว้ในใจนะครับทำเศษกระดาษทดก็ 15 คูณ 9 ไปเลยนะครับ แล้วค่อยมาทศนิยมปรับเพิ่มลดเอา 9 5 45 45 ทด 4 ใช่ไหม 9 1 เป็น 9 บวกตัวทด 4 เป็น 13นะครับ แล้วก็ทศนิยมเติม 0 ให้ 9 ด้วย 90 ตัวหนึ่งแล้วก็หักคืนไป 3 ตำแหน่ง 1 2 3 มันจะเป็น 1.35 นะครับนักเรียน 1.35 นะครับ มีค่าเท่ากับลบ a บวก 3 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นลบ a 2นะครับ เพราะฉะนั้น a 2จะมีค่าเท่ากับก็คือย้าย a 2ไปฝั่งนู้น แล้วก็ย้าย 1.35 จากบวกมาเป็นลบนะครับ ก็จะเป็น 3 ลบด้วย 1.35 นะครับคำตอบก็คือ a 2จะเป็นหรือความเข้มข้นของ A ที่เวลาผ่านมา 30 นาทีนั่นเองใช่ไหมนะครับ เมื่อเวลาผ่านมาจะมีความเข้มข้นของสาร A อยู่ที่ 1.65 ใช่ไหมครับ 1.65 นั่นเองนะครับ โมลาร์ต่อนาทีนะครับ อาจจะเป็นโมลาร์ต่อมิลนะครับ เพราะว่าโจทย์บอกเป็นนาทีใช่ไหมครับตอบ 1.65 ทีนี้ หาความเข้มข้นของสาร B ที่เหลือ ก็ลักษณะเดียวกันเลยนะครับ ก็คือ เราใช้ความสัมพันธ์ R ในการหานะครับ R มันยังมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน5นะครับเดลต้า B ส่วนด้วยเดลต้า T ถูกไหมครับ แล้วก็แทนค่าเลยแทนค่าเลย R คือ 0.15 ที่โจทย์บอกมานะครับ1ส่วน5นะครับเดลต้า B ก็คือ B 2ลบ B 1นะครับ B 2ก็คือตัวที่โจทย์ต้องการหานี่แหละว่า ความเข้มข้นเมื่อเวลาผ่านมานะสาร B จะมีความเข้มข้นเท่าไหร่นะครับลบ B 1B 1โจทย์บอกมาไหม อย่าง A 1โจทย์ก็บอกมาเป็น 3 แต่ B 1สังเกตดูดีๆนะครับ B1 B เป็นสารตั้งต้นหรือผลิตภัณฑ์ครับB เป็นผลิตภัณฑ์ ดังนั้น B ผลิตภัณฑ์ตอนเริ่มต้นมีไหม มีความเข้มข้นไหม ไม่มีนะครับ B1 คือ 0 นะครับ นักเรียนหารด้วยนะครับ เดลต้า T ก็คือเมื่อเวลาผ่านมา 30 นาทีก็คือ 30 ลบ 0 นั่นเองนะครับ โอเคนะ B1 เป็น 0 นะครับ ทีนี้ก็จะได้ 0.015 นะครับ มีค่าเท่ากับ B2 นะครับ ส่วนด้วย 100 30 คูณ 5 ก็คือ 150 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น B2 จึงมีค่าเท่ากับ 0.015 คูณกับ 150 นะครับนักเรียนก็ตั้งคูณกันเลยครับ 15 คูณ 15 เป็น 225 หรือเปล่า 5 25 4 5 ทด 2 5 1 เป็น 5 เป็น 7 ใช่ไหมครับ 5 1 เป็น 5 1 1 เป็น 1 ใช่ไหม5 12 225 ใช่ไหมครับ 225 ตัวนี้ก็ทดเติม 0 ของ 150 ให้ 1 แล้วก็หักคืน 3 ตำแหน่ง 1 2 3 ก็คือ B2 ตอบแล้วนะครับ คือจะมีความเข้มข้นเท่ากับ 2.25 นะครับ หน่วยเป็นโมลาร์ต่อมิลนั่นเองนะครับ ก็จะหาลักษณะนี้นะครับ ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆดู ค่อยๆอ่านโจทย์ให้ดีนะครับ อ่านโจทย์ให้ดี วิเคราะห์ให้ดี แล้วนักเรียนก็จะได้คำตอบนะครับ โอเคนะครับ ดูข้อถัดมานะครับ ข้อถัดมานะครับ ลองดูนะครับตัวอย่างนะครับ พิจารณากราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มข้นของสารและเวลานะครับ ระบุความเข้มข้นของ A B C ซินะครับ เมื่อเริ่มต้นและเมื่อไม่มีการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้น ตอนนี้ก็คือมันสิ้นสุดปฏิกิริยานั่นเองนะครับ เรียกว่ามันไม่มีความเปลี่ยนแปลงก็คือมันสิ้นสุดปฏิกิริยานะครับมีการสิ้นสุดปฏิกิริยาที่ตรงไหน ดูยังไงก็คือความเข้มข้นมันจะคงที่นั่นแหละจุดที่มันสิ้นสุดนะครับ สาร A ความเข้มข้นเริ่มต้นเป็นเท่าไหร่ครับ สาร A ความเข้มข้นเริ่มต้นนักเรียนก็ดู A เส้นสีน้ำเงิน 0.25 โมลาร์นะครับ เมื่อไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ A จะค่อยๆโค้งลงเห็นไหม แสดงว่า A เป็นสารตั้งต้นหรือผลิตภัณฑ์ครับ A เป็นกราฟของผลิตไอสารตั้งต้นนั่นเอง เพราะเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ โดยแกนนอนเนี่ยเป็นแกนเวลานะครับ เมื่อเวลาผ่านไปมันมีความเข้มข้นลดลง จะคงที่อยู่ที่เห็นไหมครับ ดูออกไหม 0.05 นั่นเองนะครับ B มาดู B นะครับ B ความเข้มข้นเริ่มต้นเป็น 0 นะครับ B เส้นสีเทานะครับ แสดงว่า B โค้งขึ้นแสดงว่า B เป็นผลิตภัณฑ์แน่นอนครับความเข้มข้นเมื่อไม่มีการเปลี่ยนแปลงจะเป็นอยู่ที่ 0.2 นะครับ B นะครับ ส่วน C เริ่มความเข้มข้นเริ่มต้นคือ 0.2 นะครับ ความเข้มข้นเมื่อไม่มีการเปลี่ยนแปลงคือ 0.1 เนี่ยก็ตอบประมาณนี้นะครับ ดูออกดูคร่าวๆก็รู้ว่า A และ C เป็นสารตั้งต้น ส่วน B เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ เพราะว่า B มันโค้งขึ้นนะครับ จะเกิดขึ้นนั่นเอง ความเข้มข้นเพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป ส่วน A และ C เป็นสารตั้งต้นนะครับ จะความเข้มข้นลดลงเมื่อเวลาผ่านไป โดยแกนตั้งจะเป็นความเข้มข้นนะครับ แล้วก็แกนนอนจะเป็นเวลาจำไว้เลยนะครับ สารใดเป็นผลิตภัณฑ์และสารใดเป็นสารตั้งต้นอ๋อก็เพิ่งพูดอยู่หยกๆนะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับ คือสารตัวไหนครับ ผลิตภัณฑ์ดูจากกราฟแป๊บเดียวก็รู้ คือสาร B นั่นเองนะครับถูกต้องนะสาร B นะครับ ส่วนสตตหรือสารตั้งต้นนะครับ คือ A และ C นะครับ สาร A และสาร C นั่นเองเป็นสารตั้งต้นนะครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณโอเคอัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณของสารแต่ละชนิดตั้งแต่เริ่มต้นจนเริ่มต้นปฏิกิริยาจนความเข้มข้นไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง ตัวนี้ก็คือตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสิ้นสุดนั่นเอง เมื่อไม่มีการเปลี่ยนแปลงคือมันสิ้นสุดปฏิกิริยานะครับจุดจะถามแบบนี้นั่นเองนะครับ เริ่มต้นจนสิ้นสุดปฏิกิริยา นักเรียนก็ดูมันเวลาเท่าไหร่นะครับ เริ่มต้นจนสิ้นสุดปฏิกิริยา นักเรียนดูว่าช่วงเวลาที่เขาใช้คือช่วงไหน เริ่มต้นศูนย์ที่มันสิ้นสุดปฏิกิริยา หรือความเข้มข้นมันคงที่ที่เวลาเท่าไหร่ครับอย่าบอกนะว่า 60 นะครับเนี่ยเห็นเส้นนี้ไหมจริง ๆ มันเริ่มคงที่ตั้งแต่เวลา 50 นะครับ นี่คือช่วงเวลาที่มันสิ้นสุดปฏิกิริยา หรือมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ สารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์ความเข้มข้นคงที่ ก็คือมันสิ้นสุดปฏิกิริยาที่ 0 ถึง 50 นะครับช่วง 0 ถึง 50 วินาทีนั่นเอง นี่คือช่วงที่มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นนะครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณของสารแต่ละชนิดอ๋อสารแต่ละชนิดใช่ไหมอ๋ออัตราการเปลี่ยนแปลงอ๋อนี่ไงเรียกก็ข้อมูลในตารางนี่แหละนะครับ หรือดูจากกราฟก็ได้แต่ว่าเราวิเคราะห์ออกมาแล้วมา A ก็คือเริ่มต้น 0.25 เมื่อไม่มีการเปลี่ยนแปลงคือ 0.05 นะครับ เวลาที่ใช้คือ 50 เข้าใจไหมครับ 50 ลบ 0 ก็คือ 50 แหละก็จะได้ A นะครับ A จะเป็น 0.05 ลบ 0.25 นะครับ หารด้วย 50 นะครับสาร A นะครับ สาร A ก่อนนะครับ จะเป็นนะครับ มีค่า บางคนจะเขียนเป็น R ห้อย A ก็ได้นะครับ หมายถึงอัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณของ A นะครับ สาร A นะครับจะมีค่าเท่ากับเดี๋ยวครูจะเขียนตัวนี้เลยนะครับ มีค่าเท่ากับนะครับ กรณีของสาร A นะ จะมีค่าเท่ากับ0 จุดเท่าไหร่นะ ดูในตารางเลย 0.05 ลบ 0.25 นะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนด้วยเดลต้า T นะครับ อันนี้มันคือเดลต้า A นั่นเองนะครับเดลต้า A ส่วนเดลต้า T นะครับเดลต้า T ก็คือ50ลบ0นะครับ จะตอบอย่าลืมสาร A เป็นสารตั้งต้นนะครับ ต้องมีเครื่องหมายลบข้างหน้าด้วย โอเคไหมครับต้องมีเครื่องหมายลบข้างหน้าด้วยนะครับ จะกลายเป็นลบ0.05ลบ0.25 จะได้เป็นลบ0.20หารด้วย 50 ใช่ไหมครับ จะเป็นลบคูณเข้าไปเป็นบวกเป็น 0.20 ส่วน 50 หรือก็ทำเป็น 20 คูณ 10 ยกกำลัง 1 ลบ 2 นะครับ ส่วนด้วย 5 คูณ 10 หรือ 10กำลัง 1 นั่นแหละก็คือ 50 นะครับ แล้วก็ตัดทอนกันซะ 5 1 เป็น 5 5 เท่าไหร่ได้ 20 5 4 เป็น 20คำตอบของมันก็คือ 4 คูณ 10 ยกกำลังลบ 2 รวมกับลบ 1 ข้างล่างเป็นลบ 3 นะครับเวลาเอาขึ้นมา โอเคไหมนี่คืออัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณของสาร A นะครับ หน่วยเป็นหน่วยบอกมาแล้วคือ m ก็คือโมลาร์ต่อวินาทีนั่นเองนะครับ คือโมลาร์ต่อวินาทีนะครับ อันนี้คือสาร A นะครับ สาร B หาได้ไหมก็เหมือนกันเลย กรณีของสาร B นะครับสาร B B เป็นสารผลิตภัณฑ์นะครับ B เป็นสารผลิตภัณฑ์ก็ดูตอนแรกเป็น 0 ตอนหลังเป็น 0.2 ก็คือเกิดขึ้นมา 0.2 นั่นเองนะครับ ก็จะได้เป็นมีค่าเท่ากับไม่ต้องเขียนลบนะครับ เพราะเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ 0.2 ลบ B1 ก็คือ 0 นะครับ ตอนที่ไม่มีตอนที่ยังไม่เกิด BR เป็น 0 นะครับ เวลาก็คือ5ครูจะใช้ 50 ไปเลยนะครับ ก็คือ 0.2 ส่วน 50ก็เหมือนกันเลยนะครับ เท่ากันเลยกับสาร A เห็นไหม 0.2 ส่วน 50 นะครับ ก็จะกลายเป็น 4 คูณ 10 กำลังลบ 3 โมลาร์ต่อวินาทีเหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูของ C บ้างนะครับ ของ C ก็จะเป็นตัวนี้นะ 0.2 นะครับ กับ 0.1 นะครับ โดย C1 ไอ C2 จะเป็น 0.1 ส่วน C ตอนเริ่มต้นหรือ C1 เนี่ยคือ 0.2 นะครับ ก็จะได้เป็น สาร C นะครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เกิดจะกลายเป็นลบนะครับ อย่าลืมลบเพราะว่า C เป็นสารตั้งต้นนะครับ มันลดลงนะครับ ลบความ 0.1 ลบ 0.2 ถูกไหมสาร C 0.1 ลบ 0.2 นะครับ ส่วนด้วยนะครับ เวลาก็คือ 50 ไปเลยนะครับ เวลาคือ 50 ไปเลยนะครับ ลบ 0.1 นะครับหารด้วย 50 นะครับ กลายเป็น 0.1 ส่วน 50 นะครับ นักเรียนก็ทำเป็น 10 ก็ได้10 10คูณ 10กำลังลบ1เนาะ10คูณ10กำลังลบ1ก็คือ ไม่ใช่สิ10คูณ10กำลังลบ2นะครับ10คูณ10กำลังลบ2เพราะเราเลื่อนมา2ตำแหน่ง ส่วนด้วย5คูณ10กำลัง1ก็คือ50ใช่ไหม ครับจะมีค่าเท่ากับก็ตัดเป็น5 1 5 5 2 10นะครับคำตอบก็คือ2คูณ10กำลังลบ2ข้างบนรวมกับกำลัง1ก็ขึ้นไปข้างบนเป็นลบ1รวมเป็นลบ3นะครับหน่วยเป็นโมลาร์ต่อวินาทีนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับคำตอบของนี่คืออัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณของสารแต่ละชนิดนะครับโอเคไหมครับ จากกราฟนี้นะจากกราฟนี้นะครับสมการเคมีของปฏิกิริยาเป็นอย่างไร และอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีตั้งแต่เริ่มต้นจนปฏิกิริยา ตั้งแต่เริ่มต้นปฏิกิริยาจนความเข้มข้นไม่เปลี่ยนแปลงมีค่าเท่าใด ข้อนี้ถามสมการแล้วก็ถาม R เฉลี่ยนะครับ ถาม R เฉลี่ยนะครับสมการเคมีก็อย่างที่เราเห็นก็คือ A บวก C ได้ B นะครับ โดย B เป็นผลิตภัณฑ์นะดูดีๆนะครับ ก็จะเป็นสมการนะครับ A บวก C นะครับได้ B นะครับ สมการที่ถูกต้องต้องมีการดุล ทีนี้นักเรียนก็ลองดูนะครับครูจะทำเป็นสาร A นะครับสาร A สาร B นะครับ แล้วก็สารตัวนี้เอาเป็นสาร C แล้วกันให้มันเป็นอยู่ด้วยกันนะครับ เป็นสารตั้งต้น ส่วนตัวนี้ทำเป็นสาร B นะครับ อันนี้มันเริ่มต้นนะครับ สาร A เนี่ยเริ่มต้นเป็น 0.25 เห็นไหมครับ สิ้นสุดมันใช้ไปเท่าไหร่ครับ 0.05 นะครับ ทีนี้ มันเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นักเรียนลองดูซิ จาก 0.05 จุด2 0.25 เหลือ 0.05 เปลี่ยนแปลงไป 0.20 ใช่ไหมสาร C ล่ะ เริ่มต้นเท่าไหร่ครับสาร C สาร C เริ่มต้นเป็น 0.2 สิ้นสุดอยู่ที่ 0.1 มันเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ 0.1 ใช่ไหมครับ มันเปลี่ยนแปลงก็คือมันลดลงนั่นแหละนะครับ B นะครับ เริ่มต้นเป็น 0 นะครับ ตอนสิ้นสุดมีความเข้มข้นอยู่ที่ 0.2 นะครับ แสดงว่า B นี่เปลี่ยนแปลง 0.2 นะครับ เนี่ย 0.2 ต่อ 0.1 ต่อ 2 นั่นเอง ต่อ 0.2 ใช่ไหมครับ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ จริงๆมันก็คือลองคูณนะครับ ลองคูณ 1ครับ ลองคูณ 10 เข้าไปนะครับ คูณ 10 เข้าไปมันจะเป็นอัตราส่วน 2 ต่อ 1 ต่อ 2 นะครับ 2a บวก c ได้ 2b นะครับ สมการที่ถูกต้องจึงเป็น 2a บวก c ได้ 2b นะครับ นี่ครับ นี่คือสมการที่เราดูจากตารางตรงนี้นะครับ หรือเราดูจากเส้นกราฟก็ได้นะครับ เห็นไหมมันจะลดไม่เท่ากันนะ A กับ B ส่วน C ก็ไม่เท่ากันนะครับ B ก็เกิดขึ้นไม่เท่ากัน ดูดีๆนะครับ 2 ต่อ 1 ต่อ 2 นะ ข้อนี้สมการจึงเป็น 2a บวก c ได้ 2b นะครับ ทีนี้หา R เฉลี่ย หา R เฉลี่ยหายังไง ข้อนี้หา R เฉลี่ยก็คือ จะหาจาก A อย่างที่รู้คือความรู้ก็คือเรามีอยู่แล้วว่าเราจะหาจาก A ก็ได้จาก B ก็ได้จาก C ก็ได้ ในสมการนี้จากสมการข้างบนนี้ ถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะหาจากสารไหนครับ ถ้าเป็นครูครูจะหาจากสาร C เพราะว่ามันไม่ต้องเอาสัมประสิทธิ์ไปหารยากนะครับ R เฉลี่ยจะมีค่าเท่ากับอัตราการลดของสาร C เลยนะครับ ซึ่งมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ C ก็คือ2คูณ10กำลังลบ3นั่นเองก็คือ 2 ไม่ต้องคำนวณให้ยุ่งยากเลย อาศัยความเข้าใจนะครับ โมลาร์ต่อวินาทีนะครับกำลังลบ3ถ้าเราจะหาจากสาร A กับสาร B ก็ได้ก็คือสาร A แล้วมันเปลี่ยนแปลงเป็น4คูณ10กำลังลบ3แต่ว่าอย่าลืมว่าหน้า A มีสัมประสิทธิ์เป็น 2 เวลาเอา 2 ไปหารมันก็คือ 2 จะได้ 2 อยู่ดี ก็คือ2คูณ10กำลังลบ3อยู่ดีนะครับ สาร B ก็เหมือนกัน ถ้านักเรียนจะหาจากสาร B มันก็ต้องตัวนี้สาร B อยู่ตรงกลางครับ ก็คือคำตอบเดียวคือ2คูณ10กำลังลบ3นั่นเองนะครับ ตอบนะครับ R เฉลี่ยดูดีๆนะครับ ค่อยๆคิดนะครับ ใจเย็นๆเวลาดูโจทย์ครับอ่านโจทย์ดีๆนะครับ